พาย้อนเวลามาดูมวยดังในอดีตศึกทหารเอกเมื่อปี 2517 เวทีมวยลุมพินีครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ ฉลามดำ คงเดชลูกบางปลาสร้อยครับ พบกับโคตรมวยเมืองตรังพุฒล้อเหล็กในยกที่ 1 ครับ เริ่มต้นมาด้วยแข้งขวาของพุฒล้อเหล็กครับ กางเกงออกขาวๆ หน่อยครับ นี่ครับแข้งซ้ายนี่คือคงเดชลูกบางปลาสร้อยครับ เนี่ยที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นก็คือการขยับหลบอาวุธคู่ต่อสู้ครับ เต้นฟุตเวิร์กหนีไปครับ แบบพุฒล้อเหล็กนี่ครับ ปกติเราจะเห็นรับอาวุธแบบตรงๆ หรือไม่ก็โยกหลบไปเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ตัดเทลงไปโดนเข่าอีกดอกครับ คงเดชนะครับ ถอยออกมาครับพุฒล้อเหล็ก วางแข้งซ้ายมาคงเดชลูกบางปลาสร้อยครับ จี้เข้ามาครับเนี่ย ในยก 1 ไม่มีอะไรครับ มายก 2 เลยครับ แข้งซ้ายไปยังติดการ์ดครับ แข้งซ้ายสูงเลยครับ โอ้โห อาศัยความยาวกว่าครับ นี่ครับ ตัดล่างก็ไม่ลงครับคงเดช แล้วก็ขยับหลบครับคงเดช แข้งซ้ายสูงครับของพุฒล้อเหล็ก เอ้า โดนหมัดซ้ายมาครับ โอ้โห ตี ตีอีกที รัดเข้ามากรรมการแยก โอ้ เป็นคนที่เตะสูงสวยมากครับ โดยเฉพาะนาคาขนดหางของพุฒล้อเหล็กครับ ดูถูกไม่ได้เลยครับ ระวังให้ดีครับ แข้งขวาไป คงเดชจี้เข้ามาแข้งซ้ายสวนไป เอ้า โดนเตะตัดล่างแม่ไม่ลงเหมือนกันครับ โอ้โห แข็งแกร่งจริงๆ ครับคงเดช นี่ครับเสียบเข่ามาทีหนึ่ง แข้งขวาสูงของพุฒล้อเหล็กครับ ดูให้ดีครับ แม่กำลังสู้กันสนุกเลยครับ หมดยกที่ 2 แล้วครับ เดี๋ยวไปต่อกันยกที่ 3 ครับ